ค่ะทริปเขาใหญ่นะคะของคุณย่าวัยเก๋าและคุณหลานโนเบลนะคะเราก็มาพักที่ Treasure Inn ที่นี่นะคะ ก็ที่พักก็น่าน่าน่าอยู่มากนะคะร่มรื่นนะคะทุกคนค่ะบ้านพักก็สไตล์ธรรมชาตินะคะมีต้นไม้นะคะแล้วก็มีน้ำตกด้วยเดี๋ยวคุณย่าจะพาไปโนคุณหลานโนเบลไปดูน้ำตกกันนะคะตามมาค่ะ ก็จะมีต้นมงต้นไม้นะคะร่มรื่นมากนะคะ ถ้ามาเป็นครอบครัวนะคะก็จะดีนะคะ ก็ที่พักก็ไม่อึดอัดนะคะก็สบายๆนะคะแล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ คุณย่าวัยเก่าก็พาคุณหลานโนเบลมาดูน้ำตกนะคะที่ทางโรงแรมเขาสร้างจำลองขึ้นนะคะใกล้เคียงธรรมชาติมากนะคะทุกคนตามคุณย่ามานะคะ ดูน้ำตกกัน คุณหลานโนเบลชอบไหมคะ มีปลาไหมเอ่ยปลามีไหมคะลูก มีต้นไม้เยอะเลย เหมือนเหมือนมาพักผ่อนธรรมชาติเลย อู้ปลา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  ปลา มีปลาด้วยเห็นไหมคะเห็นปลาไหมคะ มีลูกอ๊อดด้วยค่ะ เห็นไหมคะมีลูกอ๊อดด้วย ชอบไหมคะคุณหลานชอบไหมคะ นู่นนู่นนู่นเห็นไหมคะ น้ำตก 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 bye bye ก่อน bye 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 ให้ทุกคนก่อนค่ะ bye bye ทุกคนก่อนนะคะ bye bye ค่ะทุกคน bye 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 ค่ะแล้วพบกันอีกครั้งหนึ่งใหม่นะคะว่าคุณย่าจะไปไหนต่อ bye bye